สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ของทิฟฟี่ทุกคนนะ วันนี้ทิฟฟี่จะพาทุกคนไปแลไรคะ มันไม่น่าเชื่อว่ามันติมี ทิฟฟี่กำลังขี่รถขึ้นไปบนสวนค่ะ ถึงก็หันเห็นนะ อุ้ย ใช่เหรอ โอ้ มีกันหน้าแล้งๆ พันนี้ เดี๋ยวทิฟฟี่พาไปแลค่ะ ว่าทิฟฟี่เจออะไร ไปกันเลยค่ะทุกคน ไปเลย ไปกันค่ะทุกคน ไปแลว่าทิฟฟี่เจออะไร แตน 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 โอ้โห นี่อะไร เห็นไหมทุกคน หญ้าก็แห้งนะ ดินก็แห้ง นี่แลมันเกิดได้พรือทุกคน ไอ้ยา แบบดอกนี่สวยเลยนะ แต่ว่าทุกคนแลมันงอกได้พรือนี่ ดินนี่แห้งเพ่งๆ เลยคิดว่า เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแลนะ ก็มีนัวจนไปถึงตรงนู้น ถึงก็ฝั่งนี้ เดี๋ยวทิฟฟี่พากล้องช้าๆ นะ นี่ ดอกนี่สวยนะ แต่ว่าดินนี่ โอ้ย แข็ง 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 พันนี้ไม่รู้ถอนขึ้นไหม เดี๋ยวทุกคนไปค่ะ ไปถอนกันเลย แลว่ามันจะขึ้นได้ยาวไหมนะ หรือว่ามันจะขาด แต่ว่าทิฟฟี่ถือพร้าค่ะ เดี๋ยวถ้าไม่ขึ้นเอาพร้าขุดนะ ไปค่ะ ไปแลทิฟฟี่ถอนกันเลยจ้า นี่ค่ะ ทิฟฟี่มีอุปกรณ์ที่ใส่ก็คือหมวกนะ เพราะว่าทิฟฟี่ไม่ได้พาถุง ไม่ได้พาไร แต่ว่ากล้องกับขากล้องนี่คือพายไปไหนตลอดเลยนะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลย มาลุ้นกันค่ะทุกคนว่าทิฟฟี่จะถอนขึ้นไหมนะ โอ้ย แข็ง โอ้ย ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นค่ะทุกคน อันแรก มาแลแค่ๆ ชัดๆ กันค่ะ นี่นะ ถุงจำเป็นของทิฟฟี่นะ เดี๋ยวลองอีกสักดอกหนึ่งค่ะ ถ้าว่าดอกนี้ไม่ขึ้นแล้ว เดี๋ยวทิฟฟี่จะใช้พร้าแงะๆ นะ แต่ว่าน่าจะไม่ขึ้นนะ แข็ง อุ้ย ไม่ขึ้นค่ะทุกคน เดี๋ยวทิฟฟี่ใช้พร้านะคะนั่น นี่ค่ะ ให้แลใกล้ๆ โอ้ ดอกสวย เห็ดโคนหลวงของเรา เห็ดโคนนะ หน้าแล้ง ดินแข็งเพ่งๆ หญ้าก็แห้งทั้งเพ อุ้ย ขุดก็ขุดออกไหมเนี่ย โอ้ ดินก็แข็งนะทุกคน ดินชูดคิดว่า โอ้ โอ้ย โอ้ คิดว่าแข็งมากเลยนะดิน โอ้ สงสัยจะลำบากแล้วค่ะ สงสัยคงต้องถอนเนาะนะ เพราะว่าดินนี่แบบโคตรจะแข็งมาก โอ้ย โอ้ย ดินแข็งค่ะทุกคน มาจ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC เห็ดทุกคน ใครชอบเก็บเห็ด มาเก็บเห็ดหน้าแล้งกับทิฟฟี่เลย โอ้ย แต่ว่าแข็ง ดินนี่แข็งนัก อย่าแลนะขึ้นไหม โอ้ ได้แค่นี้ค่ะ ดินแข็งเต็นเนาะ แต่ว่าดอกสวยมากเลยทุกคน แลที มันขึ้นรอดได้พรือนะ ดินแข็งโมงๆ มันดันขึ้นมาได้เก่งจริง โอ้ย แข็ง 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 ทุกคนเอ้ย ทุกคนจ๋า มันแข็งมากเลย ขุดกับพร้าก็ไม่ค่อยฉับนะ ปกติคือเขาจะไม่ค่อยขุดกันไหม แต่ว่า FC ว่าเสียดายขานะ ทิฟฟี่ก็เอาพร้าขุด โอ้ วันนี้จะขุดเสร็จไหมคะเนี่ย เอาค่ะ ประมาณนี้นะ แต่กะดึง มันถูกพร้าแล้วแหละเมื่อกี้ ดินแข็งมากเลยเนาะ โอ้ เนี่ยที่จริงมันยาว แต่ดินแข็งอะ เดี๋ยว โอ้ย แข็งมาก หน้าแล้ง เห็ดออกหน้าแล้ง เสียมก็ไม่มี มีแต่พร้า โอ้ อุ้ย ไปถูกอันนู้นแหละ ได้แค่นี้นะ ความยาว เดี๋ยวทิฟฟี่เปิดหน้าดินให้หมดก่อนดีหวา ทุกดอกนะ ถึงกะเดี๋ยวมาถอนทีเดียวกันเลยหวา เดี๋ยวท่านผู้ชมรอนาน มาค่ะทุกคน ที่ทิฟฟี่แงะไว้นะ แงะตั้งนานนะคะ แต่ละดอกกว่าจะได้ เพราะว่าดินมันแข็งมาก อุ้ย เนี่ยค่ะ มันได้แค่นี้ แงะจนใช้พร้าขุดจนเจ็บมือนะ เพราะว่าดินมันแข็ง เดี๋ยวทิฟฟี่ต้องขออนุญาตถอนนะทุกคน ต้องขอโทษ FC ที่บอกว่าเสียดายขาด้วยนะ แต่ว่ามันขุดไม่ไหวจริงค่ะ เพราะว่ามันแข็งมากเลยดิน เดี๋ยวเก็บเลยนะ เนี่ยค่ะ ดอกสวยเลย แต่ว่าดินแข็งมาก นัวมันยังอีกตั้งเยอะ ฝั่งนู้นก็มีค่ะ อยู่ในป่านะตรงนู้น เดี๋ยวทิฟฟี่พาไปเก็บ แต่ว่าเก็บตรงนี้ก่อนค่ะ แต่ต้องขออนุญาตไม่ได้ใช้พร้าแงะนะ เพราะว่าดินแข็งมาก มันเจ็บมือ ถึงกว่าจะเสร็จนี่คงจะนานนะคะ เดี๋ยวเรามาถอนพันนี้กันเลยนะ ต้องขอโทษ FC อย่างแรง เพราะว่า FC นี่บอกว่าเสียดายขามาก แต่ดินมันก็แข็งมากเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลย โอ้ย น่าสงสารเห็ดค่ะพี่น้อง มันขึ้นเหมือนกับว่าที่ขึ้นไม่รอดนะ แบบว่าดินมันแห้งแล้งแข็งมาก โอ้ย ดินแข็งค่ะ ได้สั้นๆ ดังแปะแปะแปะ โอ้ย ดินแห้งแบบว่าหญ้าอะไรก็แห้งหมดนะคะ ฝนไม่ตกนานแล้วค่ะ ภาคใต้นี่ ที่ทิฟฟี่อยู่กาสุราษฎร์ธานีนะ ตำบลคลองชะอุ่น อำเภอพนม ความแห้ง เห็ดนี่แห้งนะคะ บางดอกนี่แห้งมาก นี่เก่งนะ มันขึ้นมาได้ มันมุดขึ้นมาได้ นี่เก่งมากเลย ดินนี่แบบแข็งอะพี่น้อง อุ้ย ความที่ว่ามันยึดโคนแข็ง แข็งมาก แข็งมาก แต่ว่าถ้าบานกว่านี้ไม่แน่อาจจะถอนขึ้นนะ มาแลตรงนี้กันค่ะ ที่มันขึ้นมาจากปลวกนะ ขึ้นมาจากเจ้าปลวกภาษากลาง นี่ดันปลวกขึ้นมาเลยค่ะ ปลวกก็ทำรัง อุ้ย ปลวกกิน ดอกนู้นกระเด็นไปนู่นเลย เดี๋ยวทิฟฟี่หยิบไปเลย โอ้ย แห้งน่าสงสาร นี่ค่ะ ดอกที่กระเด็นมาเมื่อกี้นะ คือว่าปลวกนี่กิน เราเว้นไว้ให้ปลวกกินมั่งนะ อันนั้นเราไม่เอาค่ะ เรามาเอาอันนี้ นี่ ได้สั้นมากเลย แต่ว่าดินแข็งมากนะ ต้องขอโทษจริงๆ ขอโทษหลายรอบ เพราะว่า FC บอกมาบ่อยเลยค่ะว่า เสียดายขา เสียดายขานะ ให้ทิฟฟี่ขุดเอาขา แต่ว่ารอบนี้ดินมันแข็งจริงๆ ค่ะ นี่ค่ะ มาเก็บตรงนี้กันค่ะ ดอกสวยๆ อ้วนๆ นะ อ้วนๆ ผอมๆ ผอมก็มี นี่ค่ะ หญ้าเยอะ ดินแข็ง ดอกเล็ก แลสีดอกนี้ค่ะ สวยมากเลย นี่ค่ะทุกคน เห็ดที่ทิฟฟี่ได้ทั้งหมดนะ ก็ไม่เยอะ แต่ก็ได้ที่แกงที่เลียงแหละ ที่ผัดก็ได้นะ โอเค คะนั้น เดี๋ยวทิฟฟี่ลองหาดูนะว่าจะมีอีกไหมนะ เดี๋ยวเราไปหากันต่อค่ะ ไปเลย เจออีกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวทิฟฟี่พาไปดูนะ แต่ว่ามันไม่กี่ดอกนะ อันนี้เห็ดที่เราได้เมื่อกี้นะ ที่เราเก็บไปตรงนู้น เดี๋ยวเราไปแลกันค่ะ น่าสงสารมากเลยค่ะตรงนี้ ดินก็แข็งเหมือนกัน แล้วก็ เนี่ยค่ะ มันมีไม่กี่ดอกนะ แล้วมันอุตส่าห์ขึ้น แบบมันเหมือนกับขึ้นไม่ไหวอะค่ะ แล เดี๋ยวทิฟฟี่ให้ทุกคนแลใกล้ๆ เล็กมากเลยนะ โอ้ นี่เศษสอบปุ๋ยค่ะ ที่ว่าเขามาใส่ขี้ไก่นะ ตึงกาเขาทิ้งไว้ เนี่ยค่ะ อันนี้ปาล์มสูงกว่าเมื่อกี้ค่ะ สวนเมื่อกี้นี่ปาล์มต่ำนะ ต่ำกว่านี้ แต่ว่าสวนอยู่ไม่ไกลกัน โอ้ ลมพัดสบายมากเลยค่ะทุกคน นี่ นิดเดียวเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยค่ะ มาเก็บเห็ดกับทิฟฟี่กันค่ะ เห็ดหน้าแล้งนะ โอ้ ดินแข็งแข็ง พร้ากะติหลุด หัวหน้าแล้ง ด้ามพร้ากะหลวม เดี๋ยวทิฟฟี่ถอนหญ้าออกให้ทุกคนเห็นชัดๆ นะคะ นี่จ้า เห็ดหน้าแล้งของเรา อุ้ย ดินแข็งมากเหมือนเดิมค่ะทุกคน ทิฟฟี่ขอถอนเหมือนเดิมนะ เพราะว่าดินมันแข็งมาก นี่ค่ะทุกคน โอ้ย ขนาดถอนเห็ด เห็ดยังเหนียวยังแข็งนะ เก่งนะ เห็ดนี่มันขึ้นรอดนะคะ แลเตีย ดินแข็งๆ ทั้งเพเลย ทิฟฟี่ต้องขออนุญาตหักนะ เพราะว่าถ้าขุด ขุดไม่ไหว แข็งแข็ง นี่บางดอกปลวกกินแล้วค่ะ มาจ้า มาเก็บกันต่อเลย โอ้โห มันจะแข็งอะไรเช่นนี้ โอ้ แข็งมาก ขอถอนเลยนะ ขุดไม่ไหวจริง แข็งแข็ง โอ้ เห็ดมันแทบจะขึ้นไม่รอดเลยนะทุกคน แต่ว่าเห็ดหน้าแล้งนี่ทิฟฟี่ว่ามันหวานนะ โอ้ย กระเด็นกระดอน นี่ค่ะทุกคน เห็ดที่ทิฟฟี่เก็บได้นะ ทั้งสองหมู่ ก็ได้เท่านี้แหละ เอาค่ะ คันนั้นคลิปนี้ทิฟฟี่ลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องทิฟฟี่ด้วยนะคะ คลิปนี้ทิฟฟี่ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย